สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องกระต่ายอีกแล้วค่ะในรายการ Action Mission ค่ะ มันแต่งเต็มอะเนาะ เพราะแบบว่าเราก็ต้องแบบเต็มนิดนึงเพราะแบบเทปหนึ่งเทปสองมันแบบยอดวิวมันดีมาก
แต่งมาเป็นใครคะวันนี้
แต่มาเป็นออกหงอคง
นึกว่าเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
แรงมาก มันแสบตาเนาะทางเนี้ย
ออร่าเนาะแบบแขกรับเชิญออร่าอะไร
ของความสวยอะยอมให้วันหนึ่งก็ได้ โอเค เรามาดูแขกรับเชิญของเราในวันนี้ดีกว่าว่าคือใครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ ลองแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวนะคะ ทำอยู่ผังรายการค่ะ
แอบเสียงทำไมคะ
แล้วทำไมอ่ะ
อุ้ยแรงมากเลยอะพี่ใจมันสู้ คิดจะสู้เหรอ
เอ้ยฉันใส่
ก็เห็นอยู่ข้างห้องก็เลยมาเล่นด้วยกันสักหน่อยเห็นความสวยอะเนาะมันก็อย่างที่บอกเห็นแค่แบบนั่งทำหน้า ทำงานอย่างเงี้ย กลัวเพื่อนเครียดก็เลยชวนมาเล่นเกมสักหน่อยแบบว่าจะสนุกไหมเคยดูซีรีส์จากช่องไทยแอคชั่นไหม
ก็เคยดูบ้างค่ะ
มันบู๊มันมันเนาะ
มันแบบมันดีอ่ะ
มันจึ้งเนาะแต่ว่าไม่ได้ดู
หนังช่องเนี่ยคือมันดี
ก็คือมันมีซีรีส์เยอะแหละเนาะ
ใช่ซีรีส์เยอะมาก
จนเลือกดูไม่ถูกก็เลยนั่งเครียดว่าจะดูเรื่องอะไร
ใช่ ดู เออไม่รู้ว่าจะดูเรื่องอะไรดีก็เลยอยากมาเล่นเกมวันนี้ว่าแบบเอ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจหรือเปล่านะ
งั้นก็เจอกันหน่อยละกันแต่งมาเต็มเจอกู อุ้ยแรงนะมีคนแซวเธออะ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้เลยเขียวอ่ะ
แสดงว่าวันนี้ เธอเป็นนักสู้ฉันก็จะสู้เธอเหมือนกันแหละ
มา
พร้อมไหมกับการเล่นเกมในวันนี้
พร้อมมากค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันสิว่าเกมในวันนี้คือเกมอะไรค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ให้ผู้เล่นทายชื่อซีรีส์ในช่อง TVB Thai Action ที่สลับกันอยู่ให้ถูกต้อง โดยจะแข่งกันทั้งหมด 5 ข้อจับเวลา 1 นาที ทายจนกว่าจะหมดเวลา ใครได้คะแนนเยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะ ส่วนผู้แพ้ต้องโดนทำโทษ
โอเคฟังกติกาแล้วเป็นไงรู้สึกยากไหม
ก็ไม่ยากนะ
ก็ไม่ยากเธอมั่นใจมากเลยนะว่ามันจะไม่ยากคิดหรอกว่าทีมงานเขาจะแบบทำให้เธอง่ายๆอ่ะ
ก็ มันไม่มีอะไรแบบยากเกินตัวเราหรอกนะ
โอ๊ยมันจีบปากจีบคอมากเลยอะค่ะพี่สาวทำยังไงดีต้องสู้
สู้สิเธอต้องสู้สิมาเรามาเริ่มเลยดีกว่าไหม
โอเคกันกับเกมที่มีชื่อเกมว่าทายชื่อซีรีส์ให้ถูกต้องโอเคจากช่อง TVB Thaiaction นะคะ ให้แพลวเริ่มก่อนเนาะ
ได้ Lady First
ได้ Lady First ฉันก็เป็น Boy First โอเคพร้อมไหมครับชื่อเนี่ยมันแบบมันจะสับกันอยู่ใช่ไหมก็ทายให้ถูกต้องเกมง่ายๆดูซิว่าแบบสวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือเปล่า
พร้อมมาก ก็พอดีว่าสวยแล้วก็มีสมองด้วยอะ
โอเค อ่ะพร้อมไหมคะทีมงานจับเวลานะคะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะเกะข้อแรก อะไรอ่ะ ใจ
ใส่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
แป๊บหนึ่งรู้ได้ไงอ่ะ
ก็นี่ไงใส่เฮา
ใจเฮา
ใส่เฮา ใส่เฮาห้อง
คำที่สองอะไรอ่ะ
คำที่สอง
กลางลู่เดี๋ยวฉันช่วยอ่านให้ฟังก็ได้ กลางลู่ ตะนู
แข
แขโค้งเหมือนภาษาลูเลยอ่ะ
เออภาษารู้จ้ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เร็วๆเวลาเดินอยู่
คู่แค้นกลางคงเหรอ อะไรอ่ะ
ภาษาลูปะเนี่ย
คู่แค้นต่างตระกูล
เคยดูปะเนี่ย
เคยสิ
มาคำที่สาม อมดาบ
อุ้ยเอาหน่ะ คิดดีไม่ได้
อมดาบไม่ อมดาบเป็นแน่เลยอ่ะ
อมดาบ
ท้าจนสะทบอะไร อะไรเร็ว
อะไรสะทบสถาน
อะไรอ่ะ อมดาบ ดาบ อะไร
จำดาบ
อะไรจำดาบ
จำดาบจำดาบสถานพง
ฉันไม่ได้อยู่ทีมเธอ
อ๋อเหรอ นาง
นางมารก็เธอเหรอ
นางมาร
กี่
นางมารกระบี่พญา พญา
อะไร
นางวัน นางวันกระบี่พญา
ข้ามไหม
นางพญา นางพญากระบี่มาร ใช่ไหม เลื่อน
เลื่อนตุยตะแทนเลื่อนตุยตะแทน
เลื่อนตุยนาแทนอะไรอะแกฉันไม่เคยรู้
มันยากเลยแหละอะไรอ่ะ
15 วิ
เฮ้ยเลื่อนตุยตะแทน
เถื่อนเนาะ
พูดมาพูดมาพูดมา
ตะลุยเถื่อน
พูดมา พูดมาสิ
ตะลุยแดนเถื่อน
ฮะ
โอเค
อุ้ย ตอบถูกก็หมดเวลาเหรอ
เวลาแล้วค่ะ
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งเธอเก่งมากเลยนะ เอาดี
เธอ
ๆช่วยฉันด้วยนะเข้าใจปะ
โอเคเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอพลัง
เฮ้ยเพื่อนรักกันขึ้นมาทันที เริ่มเลยนะคะ
จับเวลานะคะเริ่มนะคะหนึ่งสองสาม
เพื่อเจ้ารอดก็รอดช่อง ไม่ใช่รอดช่องเหรอ ซื้อหนังในแอคชั่นเหรออะไรวะ เพื่อเจ้ารอดเลือดเจ้าพ่อ คุณฉลาดไหม
โอ้ยเก่ง
เวลาได้ดีมากเลยค่ะ
พ่อมาเตียซุปฟ้า นี่หน่อยเฮีย อะไรอ่ะ พ่อเมา พ่อเมาแม่ก็ตีไม่ใช่อะไรวะพ่อเมา พ่อเมาเตีย พ่อเมาเตีย พ่อซุปฝาซุปฝาจ้า ของกินเหรอไม่ใช่อะไรวะ
หิวอะ
ซุปฝาจ้าอะไรข้ามได้ไหมข้ามนะ โอเค อะไรอ่ะก้าวยุทธกันบังจัด อะไรอ่ะก้าวยุทธอะไรอ่ะ
เป็นซีรีส์แนวแบบกำลังภายใน
โอ้ยของเรามันก็กำลังภายในทุกอันนั่นแหละ อะไรอ่ะ
ก้าวยึดอะไรอ่ะก้าวยึดอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้ามข้าม เลือดด่าหน่วยพยัคฆ์อันนี้นะคะฉันรู้หน่วยพยัคฆ์ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยอะไรวะหน่วยพยัคฆ์หน่วยพยัคฆ์
ไม่ใช่ค่ะ มีอะไรก่อนหน้า
หน่วยพยัคฆ์เลือด
ไม่ใช่ค่ะ
หน่วยพยัคฆ์เลือด
มันมีคำหนึ่งตกไปอยู่ตรงไหน
หน่วยเลือดพยัคฆ์ดาหน่วยดาพยัคฆ์เลือดหน่วยเลือดพยัคฆ์ดา พยัคฆ์เลือดหน่วย
ข้าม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 
ข้ามอีกแล้วเหรอข้ามข้ามข้าม ทรชนกับปืนพับรา <laughs> พูดภาษาอะไรเนี่ย อะไรอ่ะทรชนกับปืนทับราบอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ปืนทับราบอะไร
ช่วยให้
บันทึกรับปราบทรชน ชนะแล้ว ใช่ไหม เว้ยน้องแพรวเรามาดูคะแนนกันดีกว่าว่าน้องแพรวจะได้สักกี่คะแนนกันเชียว กี่คะแนนคะน้องแพรว
น้องแพรได้10
10เลยเหรอ เขาไม่ถึงคะแนนค่ะไม่ใช่ความสวยไม่ต้องภูมิใจขนาดนั้นหรอก
เอาเขาสวยฉันก็10ป่ะ
โอเคอันนี้ก็ยอมนะคะเพราะวันนี้ทีมงานแกงกูมากเอาวิกมาใส่ อ่ะ อุ้ย แล้วไม่มีใครบอกเราเลยอ่ะ อุ้ยปิดก่อน แต่เมื่อกี้ตากล้องมองตาเป็นมันเลยนะ
เขามีใจเขามีใจเธอ
ไม่ดีเรามันแซ่บอยู่และ
เออ
อ่ะน้องกระต่ายได้กี่คะแนนคะ ฮะ สีนี้คือคะแนนการเล่นเกมหรือว่าความสวยคะ โอเคก็เลยได้4นะคะ ฉันแพ้อีกแล้ววะเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรนะ
ทำไมกูให้ลูกเทปด้วยวะอีแพลว
ก็คิดเอา ก็คิดเอา
ทำหน้า เทปนี้บทลงโทษคืออะไรคะ
บทลงโทษปิดตาแต่งหน้า ผู้ชนะจะต้องปิดตาแล้วแต่งหน้าให้กับผู้แพ้ จะเละขนาดไหนไปดูกัน
โอเคดังนั้นก็ขออุปกรณ์ด้วยค่ะ แพ้ก็ต้องโดนทำโทษนะแต่วันนี้แบบเขาได้ข่าวว่าแบบอะไรนะแต่งหน้าฉันต้องสวยได้เลยเพราะว่าแบบสวยขนาดนี้หันไปมองกล้องเอาดีๆแต่งให้ฉันสวยๆนะ
ฉันจะแต่งให้เธอเป็น Miss MVTV เลย
มีดีวีเอาดีๆมาขออุปกรณ์ค่ะทีมงาน ฉันต้องสวยแน่เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะ
เกลียดรองเท้าทีมงานมาก
เกลียดรองเท้าแล้วก็เกลียด
เราน้องรักเราเออ
โอเค ให้ปิดตาใครคะ
ปิดตาแพลว
โอเค
เอาไปตาแพลว
อ้าวเรื่องนี้ฉันก็ต้องเละอะสิ
ไม่เละไม่เละเดี๋ยวเราจะเป็นคน
ไม่เละ
ได้เวอร์มา
ช่วย
ไหนอ่ะ
ปาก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 
นี่ค่ะ
อุ๊ย เธออะไรอ่ะ
มา แล้วฉันลืมโกนหนวด
ฉันว่าอะไรมันทิ่ม เธอต้องหุบนะ โอเคอันนี้เราจะเติมลิปให้มันแบบสวยๆ
บอกฉันอยู่แค่นี้นะแพลว ต่อไปอะไรคะ
กรีดอายไลเนอร์หน่อยค่ะ
เกลียดอายไลเนอร์
อายไลเนอร์ก่อนเอออายไลเนอร์
มาหลับตา
ตาค่ะ
วิธีการกรีดก็คือ กรีดให้ตาโต
โอเควันนี้ Beauty Blogger 1
สวยค่ะ
สวยไหม
สวย
สวยสวยมากค่ะ
ต่อไปคืออะไรคะฉันต้องสวยแน่ๆเลยค่ะ
อุ้ยลืม
เริ่มเลยค่ะ
อายแชโดว์ค่ะอายแชโดว์ นี่
อายแชโดว์
จุ่มได้เลยใช้จุ่มเลย
อยากได้สีอะไรกระต่าย
สีแดงไหน
สีไหนล่ะเธอจิ้ม
แดงไหน จิ้มนี่ก็ได้ นั่นแหละ
โอเค
มา เอาเมื่อกี้ฉันบอกสีนี้เออ
อ๋อ เฮ้ยฉันว่าแบบหลายๆสีมันก็สวยดีนะแก
ได้เนาะโอเคมา
มา อยู่ไหนวะเอา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฮะ
อีกคนนี้เป็นคนชนะได้แค่คนเดียว เอามา
มา เฮ้ยหน้าอยู่ไหนอะ หน้าอยู่ไหนอะโอเค
เนี่ย อ่ะ
โอเค
นี่ คนเกาหลีนะเลยอ่ะ
โคเรีย
เกาหลีใช่ไหม
โอเคสวยยัง
สวยไหม ว่าหนูสวยนะเพราะว่าแพลวก็สวยพอยังคะ
มีอะไรอีก
ปัดแก้มค่ะปัดแก้มใช้อันเดิมเลยใช้อันเดิมเลย
เออปัดแก้ ม
ใช้เดิมเลยเหรอโอ้ก็ได้ได้
ใช้อันเดิมได้เลย
นะปัดแก้มสีไหนก็ได้
เอาแบบรวมมิตรรวมมิตร
ทุกสีทุกสีเอาทุกสี
อ๋อรวมมิตรได้ทำแก้มป่องๆด้วยให้กล้องดู เออมา
ไม่อันนี้มันตรงปาก
อ๋อ ไหนแก้มอ่ะแก้มมา เออจับ เปิดได้ยังเปิดตาได้ยัง
ค่ะ เปิดได้ค่ะเปิดตาได้ค่ะ
ดูผลงานตัวเองสิว่าสวยไหม
สวยเธอเธอสวย หาถามพี่ตากล้อง
หนูสวยไหมคะคุณพี่
ถามพี่ตากล้อง
โอเคนะ
มีใจไหมคะจีบไหมคะ
สวยนะ
เดี๋ยว insert ภาพตัวละครที่เหมือนกระต่าย
จริง
เอาดีมันสวยนะ แพรขอบคุณนะที่มาแต่งหน้าให้เพราะดูจากหน้าแพรแล้วว่าฉันมั่นใจในตัวเธอว่าเธอต้องสวย
สวย เอ้ย สวย
แล้วแต่งให้
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวขออันนี้เก็บก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณน้องทีมงานนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคเป็นไงวันนี้สนุกไหมที่ได้มาร่วมเล่นเกมกับเรา
สนุกมากสนุกมากๆเลย
สนุกกับเกมหรือว่าสนุกกับการลงโทษ
สนุกกับเกมลงโทษก็อันนี้รักไงถึงแต่งให้สวยขนาดนี้
อ๋อ โอเคอันนี้เชื่อใจนะ
อืม
แต่แพรว่าเหมือนไอ้เนี่ยนางเอกในหนังจีนเลยเนาะในซีรีส์อ่ะ
เหมือนหลุดออกมาจากโปสเตอร์
เออ
สวย
ยอมฉันยอมเธอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคถ้าใครอยากเห็นคนที่สวยกันนี้ก็ไปดูในซีรีส์ของเราในช่อง Action ของเราอะมันแบบ นอกจากมีผู้ชายหล่อแล้วอะก็มีผู้หญิงที่สวยแต่สวยกว่านี้ หรือเปล่า
ถ้าอยากรู้ว่าสวยกว่านี้ก็ต้องไปติดตามดูกันเอง
ที่ไหนคะ
ที่ช่อง
TVB Thai Action นะคะ
อ่า
โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแพรด้วยนะคะที่มาร่วมเล่นเกมกับเราก็ได้เปิดวาร์ปอ้าว
ขอบคุณค่ะ ค่ะเปิดวาร์ปนะ
โอเคขอบคุณค่ะเอายังเหรอ
<laughs> ยัง IG นะคะ PRAEWNRM ค่ะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณน้องแพรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เห็นแค่นี้ก็สนุกแล้วใช่ไหม ถ้าใครที่แบบอยากดูอะไรที่มันสนุกกว่านี้ ก็ไปดูกันที่ช่อง TVB Thai Action ที่มันแบบรวบรวมซีรีส์สนุกๆไว้มากกว่านี้แน่นอน โอเค วันนี้ไปแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ